เล่าขานตำนานป่า ภูมิใจเสนอ สมิงดง
ลมหนาวพัดผ่านพื้นป่าลึก เสียงกิ่งไม้เสียดสีกันดังหวิวชวนขนหัวลุก คืนนั้น พระจันทร์เต็มดวงส่องแสงลงบนหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่เชิงเขา มันมาอีกแล้ว ชายชราผู้หนึ่งกระซิบ พลางชี้ไปทางเงาดำใหญ่ที่แวบผ่านชายป่า ไม่นานนัก เสียงคำรามดังก้องราวกับฟ้าผ่าลงกลางอกชาวบ้าน สุนัขทั้งหมู่บ้านเห่าหอนพร้อมกัน เด็กๆร้องไห้โหยหวน รุ่งเช้า มีแต่ร่องรอยเลือดกับรอยกรงเล็บบนต้นไม้ใหญ่ ไม่มีแม้แต่ร่างผู้หายไป คนเฒ่าคนแก่พึมพำเพียงคำเดียว เสือสมิง กลับมาแล้ว คง พรานหนุ่มร่างสูง บุตรชายชาวบ้านธรรมดา ยืนตัวแข็ง เขาเพิ่งสูญเสียพี่ชายไปเมื่อคืน เลือดที่เกาะอยู่บนใบหญ้ายังไม่ทันแห้ง กลับกลายเป็นไฟแค้นในใจเขา คงเดินทางไปยังสำนักเก่าของพระอาจารย์ครูบาศรีโสภา ผู้เฒ่าผู้เชี่ยวชาญไสยศาสตร์ อาจารย์ ผมอยากฆ่าเสือสมิง ครูบามองหน้าด้วยสายตาเวทนา เจ้าจะเอาชนะมันได้ ต้องใช้ของนี้ พระเฒ่ายื่นมีดหมอเล่มสั้น ด้ามหุ้มเงินเก่าแก่แก่พรานหนุ่ม นี่คือมีดที่ปลุกเสกด้วยพระเวท มันทำร้ายวิญญาณได้ แต่เจ้าต้องระวัง เสือสมิงไม่ใช่สัตว์ป่า หากคือมนุษย์ที่ขายวิญญาณให้ความมืด คงก้มกราบรับ ก่อนสาบานในใจว่าจะล้างแค้นให้พี่ชาย คืนนั้น คงพกมีดหมอเดินเข้าสู่ป่า เสียงนกกลางคืนกรีดร้องเราเตือนภัย ทันใดนั้น เสียงคำรามดังก้อง แต่ตามมาด้วยเสียงหัวเราะ <laughs> เจ้ากล้ามาท้าทายข้า พี่ชายเจ้าร้องไห้ก่อนตายซะด้วยซ้ำ เงาดำใหญ่โผล่ผ่านพุ่มไม้ ดวงตาสีแดงเพลิงฉายวาบแล้วหายไป คงยกมีดขึ้นกำแน่น หัวใจเต้นแรง เขาเริ่มเข้าใจแล้ว เสือสมิงมิใช่เพียงเสือ หากมันยังคงมีจิตมนุษย์อยู่ในตัว วันต่อมา มีคนเจอศพชายหนุ่มนอนตายริมธาร เสื้อผ้าถูกฉีกขาดเนื้อแหว่งไปครึ่งตัว คงตรวจร่องรอยพบว่ามีรอยเท้าเสือพาดผ่าน พอเดินต่อ มันกลับกลายเป็นรอยเท้ามนุษย์ที่ชัดเจนบนดินโคลน งั้นมันใช้ชีวิตปะปนอยู่กับพวกเรา คงพึมพำคนลุกสู้ ในหมู่บ้านมีหญิงสาวงามชื่อนางเดือน อาศัยอยู่ลำพังในเรือนท้ายป่า งามสง่าเรากับนางฟ้า แต่แววตาเธอซ่อนอะไรบางอย่าง บางครั้งคงเห็นนางเดือนออกเดินยามค่ำคืนโดยไม่กลัวเงาสัตว์ร้าย ชาวบ้านซุบซิบกันว่า นางเดือนอาจเป็นเมียเสือหรือไม่ก็เสือตัวนั้นเอง หัวใจพรานหนุ่มเริ่มลังเลระหว่างความหวาดระแวงกับแรงดึงดูดบางอย่างที่เขามีต่อหญิงสาว คงตัดสินใจติดตามรอยเสือเข้าสู่ป่าต้องห้าม ป่าแห่งนี้ผู้เฒ่าเล่าว่าเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณนักล่า เขาพบซากกระดูกคนกองเป็นภูเขาเล็กๆ กลิ่นคาวเลือดยังติดอากาศ เสียงกูหอนดังรอบทิศ ราวกับมีดวงวิญญาณนับร้อยกำลังจ้องมอง ทันใดนั้นร่างสมิงโผล่พุ่งเข้าหา แต่มีดหมอเปล่งแสง คงจึงรอดตายหวุดหวิด ครูบาศรีโสภาเปิดเผยความจริงแก่คง สมิงนั้นคือศิษย์เก่าของข้าเอง ชื่อว่าอิน มันเรียนเวทแปลงกาย แต่หลงอำนาจจนกลายเป็นอสูร มันยังไม่ตาย วิญญาณคนกับเสือรวมกันเป็นหนึ่ง ความจริงทำให้คงช็อก อินเคยเป็นคน แต่บัดนี้กลายเป็นสัตว์ร้าย สมิงไม่ซ่อนตัวอีกต่อไป มันบุกเข้าหมู่บ้านกลางดึก ฉีกบ้านไม้พัง กัดกินผู้คนท่ามกลางเสียงกรีดร้อง คงพุ่งเข้าต่อสู้ ใช้มีดหมอฟาดจนมันบาดเจ็บ แต่เขาเองก็ถูกข่วนจนเลือดนอง นางเดือนวิ่งเข้ามาช่วยลากเขาหนีไป เธอสารภาพว่า เธอคือลูกสาวของอิน ครึ่งคนครึ่งสมิง และเธอไม่อยากเห็นเลือดนองอีก คืนเดือนเพ็ญสมิงอินแปลงร่างเต็มที่ สูงใหญ่เท่าบ้าน ดวงตาแดงดั่งไฟคำรามสะเทือนผืนป่า คงลุกขึ้นสู้ครั้งสุดท้าย มีดหมอในมือส่องประกายแสง นางเดือนยืนตรงหน้าบอกว่าฆ่ามันเถอะ ถึงมันจะเป็นพ่อข้า ข้าก็ขอจบเรื่องนี้เอง เธอโผล่เข้ากอดสมิงในจังหวะที่คงแทงมีดหมอทะลุหัวใจ พลังอาคมสว่างจ้า เผาร่างสมิงพร้อมเสียงกรีดร้องสะท้อนก้องป่า รุ่งเช้า เถ้าธุลีดำกองอยู่กลางป่า ไม่มีร่องรอยเสือ ไม่มีร่างมนุษย์ มีแต่มีดหมอเล่มนั้นที่เปื้อนเลือด ชาวบ้านพ้นจากคำสาปสมิง แต่สูญเสียผู้คนไปมากมาย คงยืนมองป่าเงียบงัน ก่อนหันหลังเดินหายไปในเส้นทางอันเวิ้งว้าง ไม่มีใครพบเขาอีก แต่ยามค่ำคืน เมื่อหมู่บ้านตกอยู่ใต้แสงจันทร์ ผู้คนยังคงได้ยินเสียงคำรามเบาๆแว่วมา ไม่รู้เป็นลม หรือเงาสมิงยังคงเฝ้าป่าอยู่ ก็ไม่มีใครรู้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และกดติดตามเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรา เล่าขานตำนานป่า ขอขอบคุณครับ